รอสิบห้านาทีมันนานนะ นะทุกคนนะ
ลองเปิดดูสิ
เปิดดูเหรอ เฮ้ยมันกลัว เปิดดูก็จะเป็นประมาณนี้เฮ้ย คน เห็นไหมสวยไหมนี่ นี่ทุกคนดูดูดูเฮ้ยมันร้อนอย่าเปิดออกมานะ เขาต้องให้ฟันน่ะมันออกมาจากตรงนี้นะเมื่อกี้มันพองนะทุกคน อ่ะปิด คน มันเผ็ดนะ เดี๋ยวเราขอตั้งก่อน ลืมว่าลืมตั้ง โอเคปิดข้างนี้ด้วยโอเค เฮ้ยคนฟันออกมาเนี่ยเอาขยับกล้องมาดูฟันออกมา เห็นฟันไหม เห็นไหมจากกล้อง เห็นนะ สวยมาก โทรศัพท์จับเวลา อ๋อจับเวลาในนาฬิกาก็ได้เมื่อกี้ผ่านผ่านไปกี่นาทีแล้วนะ ฮะ ห้า ห้านาทีแล้วอ๋อหกแล้วผ่านไปหกแล้วเมื่อกี้ยังหกเลยตอนนี้เจ็ดแล้วจ้า อุ้ย ฟันมันเริ่มออกมาเรื่อยเดี๋ยวไปดู ฟันเข้าหน้าขโมงเลย <laughs> ก็ปิดไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าปิดไว้เสียน้องฉันก็ โอ้ยร้อน ร้อนนะอุ้ยทุกคนร้อนจริงเฮ้ยมันร้อนจริงอุ้ย <laughs> ฟันออกมาเลย มันร้อนจริงนะทุกคนไม่โกหกเลย ไปทางนู้นบ้างเออ ถ้ามันมาแต่ข้างนี้ทุกคนไปข้างนู้นบ้างสิ โอ้ฟันขโมงเลย <laughs> ตากล้องบอกว่าร้อนนะคะร้อนจริง
ได้เลยยังอ่ะลองเปิดดูสิ
ได้แล้วยังเหรออุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน ฟันออกมา อุ้ยอุ้ยร้อนอ่ะ ทนร้อนไม่ได้เลยเรา เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนอุ้ยมันร้อนแต่มันร้อนนะทุกคน นี่เราถ้าเราเปิดฝาแล้วเราจะต้องจับเวลาใหม่นะคะทุกคนค่ะเขาปิดข้างนี้หรอ เฮ้ยหรือว่าปิดข้างผิดอ๋อปิดข้างผิด โอ้ยร้อน อุ้ย มันร้อน อืมเลยร้อน โอเคปิดปิดปิด โอเคทุกคนมันร้อนนะ เราจะปิดฟันก็ปิดไม่ได้อะ คือฟันอะมันจะออกมานะทุกคน เอาปิดข้างนี้ด้วยเหรอ โอเค เฮ้ยทุกคนอ่ะนี่ไง เขาบอกมาแล้วนะว่า ห้ามเอาปากอ่ะไปถุยน้ำลาย แล้วก็ ห้ามเอามือไปจับ แล้วก็ ห้ามอะไร ห้ามเดินออกจากเส้นทาง เอ้ย ไม่รู้อ่ะ อ่านภาษาจีนไม่ออก เออเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้มาให้นะทุกคน เนี่ย แล้วก็ มันร้อนนะ